สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะไปดูคนเล่นเซิร์ฟ แล้วก็จะเซิร์ฟกันนะคะ โอ้ย ตอนนี้กำลังจะเดินไปนะคะ คุณผู้ชายเขาเดินเร็วมากค่ะ หายไปแล้ว ตามก่อน ถ่ายเรื่อยๆ วิ่งตามเรื่อยๆ จะถึงแล้วนะคะ มองเห็นทะเลแล้ว จุดนี้คือจุดที่ห่างบ้านมาอีกประมาณหนึ่งนะคะ จริงๆใกล้บ้านก็มีแต่ว่าวันนี้คลื่นไม่ดีสำหรับเขานะคะ เขาเช็คแล้วเขาก็เลยแบบมาที่นี่แทน เดินเข้าป่ามาโผล่วันนี้ก็มีคนเล่นเซิร์ฟเยอะอยู่นะคะที่นี่ แต่คลื่นมันก็ไม่ค่อย clean เท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เขียวขจีมาก โห คนเยอะมากเลย นี่คือคนเยอะของที่นี่นะคะ ปกติ จะไม่ค่อยมีคนนะคะวันจันทร์ เอาไงจะลงไม่ลง นี่ค่ะ คนเกาะกลุ่มกันเลย มีก่อไฟพิงด้วย มันวันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ ถ้าเกิดจะถ่ายแบบ ถ้าเขาเซิร์ฟนี่จะถ่ายลำบากหน่อย นี่นะคะ เขาก็กองเสื้อผ้าไว้ตรงนี้ มีจักรยาน มี surfboard กันเยอะแยะเลย ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่นะคะ ก็คนเล่นเซิร์ฟกันนะคะ ดูคลื่นนะคะ ใหญ่มาก แล้วก็ไม่ clean ค่ะ อันนี้ก็จะมีคนทยอยลงไปเล่น นี่นะคะ บรรยากาศ อ๋อ บอดี้บอร์ด
How do you reckon we'll go?
นี่ถ้าใครที่แบบว่ายน้ำไม่แข็งพอ แล้วก็แบบร่างกายไม่แข็งแรงพอนะคะ จะเล่นเซิร์ฟไม่ได้ เพราะว่าจะสู้กับพลังของคลื่นไม่ได้ค่ะ คลื่นที่นี่แบบแรงมาก เรารู้จักแต่คลื่นที่ไทยคือแบบ แบบจิ๊บจิ๊บไปเลยอะค่ะ
Yeah, so any training,
นี่นะคะ เขาจะต้องดูคลื่นว่าคลื่นมันจะสิ้นสุดตรงไหนด้วยนะคะ เขาจะได้แบบดึงตัวเองออกไปทัน เพราะว่าอย่างนั้นก็เจอคลื่นซัดเลยนะคะ เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างยากนะคะ การเล่นเซิร์ฟ ต้องใช้เวลามากๆค่ะ บางคนนี่ปีหนึ่งนี่ยังแบบ ยังแบบทรงตัวไม่ได้เลยนะคะ ก็มีนะคะ นี่นะคะ เราดูเขาเล่นเหมือนจะง่ายนะคะ ตอนแรกก็คิดเหมือนกันค่ะว่าเหมือนง่าย แบบดูเท่เหมือนแบบดูเล่นง่ายๆ แต่พอลองเองแล้วแบบไม่ง่ายเลยนะคะ อันนี้เป็น bodyboard นะคะ จะแตกต่างกับ surfboard นะคะ ตรงที่อันนี้จะเป็นสั้นๆ กว้างๆนะคะ บอร์ดจะสั้นกว้าง แล้วก็จะใช้ตัวนอนลงไป แล้วก็ใส่ตีนเป็ดเพื่อควบคุมทิศทางนะคะ ก็จะสนุกอีกแบบหนึ่ง
Set up a chain up here.
โอเคค่ะสรุปว่า เขาไม่ surf นะคะ เพราะว่าหัวเข่า
Huh?
go I talk to camera หัวเข่าเขายังไม่หายดี แล้วก็ถ้าเกิด surf ก็อาจจะเจ็บ มากกว่าเดิม เพราะว่าวันนี้คลื่นมันไม่ค่อย ดี มันอาจจะแบบ massive หน่อย ก็เลย ตัดสินใจว่าไม่ surf ดีกว่า อาจจะไปหาที่ใหม่ หรือไม่ก็ไม่ surf เลย วันนี้ รอให้เขาหายดีทีเดียว ก็เดินกลับมาขึ้นเขากลับค่ะ ปกติ มดแดงก็ชอบมาดูคนเล่นเซิร์ฟนะคะ บางทีก็ถ่ายวิดีโอไปลง ใน YouTube อีกช่องนึง เพราะว่าไม่รู้ว่าคนไทยชอบดูหรือเปล่า แต่ช่องนั้นก็จะคือแบบเงียบกริบ ถ่ายแค่เซิร์ฟไม่พูดไม่จาอะไรนะคะ เพราะว่าคิดว่าต่างชาติเขาจะดู มากกว่าคนไทย แต่ถ้าเกิดคนไหนที่แบบว่า ชอบดูบรรยากาศการเล่นเซิร์ฟของคนที่นี่นะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เพราะว่า จะได้มาถ่ายให้ดูบ่อยๆนะคะ เพราะว่าชอบถ่าย คนเล่นเซิร์ฟอยู่แล้ว แต่ที่ไม่ลงคือ กลัวว่า จะไม่มีใครดู <laughs> เพราะว่าเซิร์ฟยังไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่ในเมืองไทยนะคะ ตอนที่อยู่ไทย มดแดงก็ยังไม่รู้จักเซิร์ฟนะคะ เพราะว่า คือบ้านอยู่ ภาคอีสาน ห่างไกลทะเลมาก แล้วเคยไปทะเลก็ไม่เคยเห็นใครเล่น เพราะว่าคลื่นเรามันเล็กประเทศเราอะ แต่พอมาบาหลีปุ๊บ เห็นคนเล่นเซิร์ฟแล้วอยากเล่นตามไง ก็เลย แฟนก็เลยสอน ก็พอเล่นเป็น ก็เลยเล่นมาตลอดเลย ถ้าได้ลงน้ำแล้วประมาณสามชั่วโมงถึงจะขึ้น จนแบบผิวจะ ไหม้ดำเกรียม คนที่บ้านก็บอกว่า นี่ไป อ่าประเทศนอกหรือว่าบ้านนอกมากันแน่ คือไปต่างประเทศทีไรนี่ ตัวดำกลับไปทุกที โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดินกลับบ้านก่อน ทั้งเดินทั้งพูดทั้ง ถือกล้องนี่เหนื่อย <laughs> โอเคค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ วันนี้ก็ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ